สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะครับ อี พี นี้ผมขออนุญาตรีวิวเจ้า Toyota Mighty-X คันนี้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ เนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้มันค่ำไปแล้วก็มันมืดไปอาจจะดูไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะฮะ โอเคครับ นี่คือ Mighty-X โปร่งหลังนะครับ เป็นตัว model year ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ ปีไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับผมพาดูรอบนอกกันก่อนเลยนะครับ สีสันตามสภาพนะครับ โอ้โห ทะเบียนสวยครับ เจ็ดเจ็ดสาม งวดนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> สีสันไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ว่าโดยรวมนะครับ บอดี้ตัวตนยังคงความเดิมอยู่นะฮะ สีสันมีริ้วรอยครับ ถลอกปอกเปิกมีบ้างนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ นะครับ รอบๆคันเลยครับ เพราะว่าเป็นรถใช้งานนะครับ แต่มันยังดีตรงที่ว่ายังคงความเดิมไว้อยู่นะฮะ ตอนแรกผมก็จะทำสี แต่ว่าคิดไปคิดมาไม่ทำดีกว่า เอาสภาพนี้ไปเลย เผื่อใครที่ ชอบรถเดิมๆนะฮะ สีเดิมๆ นี่ครับผม สีสันครับ ผมให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ แล้วแต่มุมมองครับ แต่ว่าผมดูแล้วมันก็ยังได้อยู่นะ พอรถปีเก่าขนาดนี้แล้วก็ธรรมดาครับผม นี่คือภายนอกครับ ภายนอกถือว่าสวยเลยนะฮะ พิเศษสุดคันนี้ผมจัดทรงนะฮะ ใส่ Maxwell มาให้เลยนะครับ WELD FORGED Made in ยู เอส เอ นะฮะ ผมจัดให้เลยชุดนี้แค่แม็กก็คุ้มแล้วฮะ แม็กนี้ต้องมี สองหมื่น อัพแน่นอน รวมยางด้วยนะฮะ นี่ฮะ WELD FORGED Made in ยู เอส เอ นะครับ แม็กแท้ด้วยนะครับ ยางหนาๆเลยครับ ดอกเพียบใช้ยาวๆเลยนะครับ ซีรีส์ สองสี่ห้า อาร์ สี่ห้า สองสี่ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด นะครับ รัดกับ Maxwell ชุดนี้ถือว่าหล่อลงตัวเลยนะครับ แค่แม็กก็คุ้มแล้วฮะ <laughs> โอเคครับ หล่อๆครับ เก่าๆ แล้วก็หล่อๆ จัดให้เลยสำหรับท่านใดที่กำลังหาอยู่ ราคาผมแจ้งท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวดูด้วยกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวราคาผมขออนุญาตแจ้งท้ายคลิป มีกระบะ liner มาด้วยนะครับ มีกระบะ liner มาด้วยก็โอเคนะ สีสัน ธรรมดาครับผม มีติดฟิล์มมาให้นะครับ ฟิล์มรอบคันเลย บานหน้าเต็มด้วยนะครับ แผงประตูไล่ดูภายในก่อนนะครับ แผงประตูฝั่งนี้จะมีฉีกขาดนิดนึงนะฮะ ตรงบริเวณนี้นะครับผม อ่า ประมาณนี้ครับ ถามว่ามีแตกหักไหมโดยรวมผมว่าโอเคนะ ยังได้ความสมบูรณ์ เรือนไมล์ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ วัดรอบเรือนไมล์อะไรก็ใช้ได้ปกติทุกอย่างอยู่นะ ช่องแอร์นะครับ ช่องแอร์สวยเลยไม่มีแตกหักนะครับ ถือว่าสภาพ fit firm สมบูรณ์มาก ภายในสวยครับ อ่า มีที่วางแก้วให้ด้วย จัดให้ครับ โตโยต้าเขาจัดให้ เครื่องเล่นเป็นอ่า ซี ดี USB นะครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะ มาลองได้ครับผม พวงมาลัย power ด้วยนะครับ พวงมาลัย power แท้โรงงานนะครับ อ่า ตัวนี้ผมใส่ที่หุ้ม มือมาให้ด้วย จับกระชับสบายเลยทีเดียว เบาะนะครับ ในส่วนของเบาะ detail รายละเอียดต่างๆเนี่ย ตรงคอนโซลถือว่าครบครันนะครับ มาที่เบาะทีนี้ เบาะมีขาดนะครับ เนี่ยประมาณนี้ แต่ว่าก็มีชุดหุ้มจัดมาให้ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งด้วยนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ ไล่ดูที่เบาะแคบหลังทีนี้ เบาะแคบหลังถือว่าสวยครับ สมบูรณ์ไม่มีฉีกขาดนะครับ นี่ครับ เบาะแคบหลังสวยนะฮะ พนักพิงสวยๆเลยเนียนๆ นะครับ ไฟห้องเก๋งติดนะฮะ ไฟห้องโดยสารติด อ่า อันนี้คือฝั่งคนขับนะครับ เดี๋ยวทีนี้พาไปดูฝั่งคนนั่งสักนิดนึง ฝั่งคนนั่งก็โอเคอยู่นะ สวยอยู่นะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษี เมษาหกห้านะครับผม ยังไม่ขาดนะครับ นี่ครับ ฝั่งคนนั่งก็โอเคนะ ฝั่งนี้ สวยครับ ดูข้างหลังก่อนก็ได้ ข้างหลังอย่างที่แจ้งไปว่าสวยเลยแหละ เบาะแคปหลังอะสวยเลย ครับ ไม่มีฉีกขาดพนักพิงอะไรสมบูรณ์หมดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู ข้างข้างในด้วยนะครับ ช่องเก็บสัมภาระ อ๋อ มีครับ มีเหล็กลงล้ออะไหล่นะครับ ที่ลงล้ออะไหล่ เครื่องมือมีอะไรไหมคันนี้ ขออนุญาตเปิดให้ดู โอ้ ครบครับ แม่แรงบล็อกขันล้อ อุปกรณ์ครบนะครับ เครื่องมือครบเลยคันนี้ แจ๋วครับ รถปีเก่าก็จริงแต่ว่าสภาพ สมบูรณ์มากครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปผมมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะฮะ อ่า อ่ะ เดี๋ยวให้ดูคอนโซลสวยๆครับ รายละเอียดของ detail ในส่วนของโซนหน้านะครับ นี่แหละ จุดขายของรถเก่ามันอยู่ตรงนี้แหละฮะ ความสมบูรณ์ในห้องโดยสาร อ่า ช่องแอร์ไม่มีแตกหัก สวยงามครับผม แผงประตูฝั่งนี้สวยเลยนะครับ ไม่มีฉีกขาด เป็นกระจกมือหมุนก็จริงแต่ว่า ใช้งานง่ายครับ ดูแลง่าย ไม่มีฉีกขาดนะครับ ฝั่งนี้ สวยเลย อ่า ครับผม ให้ดูอีกสักรอบสิ ภายนอก มุมนี้ หล่อๆเลยครับ แค่แม็กก็คุ้มแล้วฮะ โอเคครับผม ไป ต่อไปห้องเครื่องครับ จุดสำคัญ อ่า ของรถยนต์ที่มองข้ามไม่ได้เลย ต้องดูให้เป็นหลักเลยนะฮะ ห้องเครื่อง เครื่องยนต์ สภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้าง ฟิตเฟิร์มสมบูรณ์ไหม อ่า ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนะครับ เทคเดียวเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีตัดต่อครับผม เอกอุบลรถสวยนะครับ ฝากระโปรงก็ต้องเปิดคนเดียว <laughs> แล้วก็ต้องค้ำคนเดียวนะครับ โอ้ร้อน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  ถ่ายตากแดดครับวันนี้ อ่าห้องเครื่องสวยครับ ผมได้ไล่ดูคันหน้าก่อนเลยนะฮะ ย้อนแสงไปไหม เห็นตัวเลขไหมครับ นี่ครับ ตัวเลข คมชัดนะครับ อืม หม้อน้ำ เปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับ ความร้อนไม่มีปัญหานะครับ ทางไกลปกติเลยดีแล้วครับ เขาเปลี่ยนมาให้แล้ว เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้แล้ว โอ้โห เยี่ยมเลย คอมแอร์ทำงานปกตินะครับ แอร์เย็นฉ่ำด้วยคันนี้ แบตเตอรี่โอเคนะฮะ ห้องเครื่องถือว่าสภาพสมบูรณ์ครับ นี่ครับ กระปุกน้ำมัน power นะครับ เป็นของแท้โรงงานก็คือกระปุกเหล็กนะฮะ ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมแต่อย่างใด เป็นของแท้ออกจากโรงงานโดยตรงเลยนะครับ นี่ครับผม ต่อไปก็ไล่ดูเพจนะฮะ สติกเกอร์คำเตือนอยู่ เพจรถยังอยู่ สติกเกอร์ปลอดภัยยังอยู่นะฮะ ครบเลย นี่ครับ เครื่อง สอง แอล นะฮะ อ๋อ เครื่อง สอง แอล นี่ครับ ผลิตภัณฑ์ เคมีภัณฑ์ของ Toyota สติกเกอร์ตัวนี้ก็ยังอยู่นะฮะ โอ้โห ครบเลย แผ่นปัน อ่า แผ่นกันความร้อนฝากระโปรงก็อยู่นะฮะ ห้องเครื่องสมบูรณ์ครับ ห้องเครื่องสมบูรณ์เลย อ่ะ ต่อไปฟังเสียงครับผม ขออนุญาตสตาร์ท เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันว่า จะฟิต firm ขนาดไหน รถปีเก่าแต่ว่าเครื่องนิ่มอย่างกับรถใหม่ <laughs> โอ้ย จะหาว่าคุยนะฮะ มาดูได้ครับผม เพิ่งเคยเจอ Mighty-X เครื่องนิ่มๆ ขนาดนี้ก็คันนี้แหละฮะ ซื้อมาหลายคันขายมาหลายคันเจอคันนี้ผมว่าโอเคเลยแหละ เลขไมล์ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสิบเอ็ด กิโลนะครับ ณ ตอนนี้นะฮะ อ่า เข็มความร้อน น้ำมันเครื่อง แบตเตอรี่ น้ำมันเชื้อเพลิง ครบนะฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่า สตาร์ทละ ชึ่งเลย เปิดแอร์หน่อย ร้อน <laughs> หน้าหนาวก็จริงแต่ว่าบ่ายๆมานี่ร้อนนะฮะ อบอ้าวเลย ถ่ายกลางแดดด้วยวันนี้ เครื่องเล่นใช้งานได้นะครับ มีเพลงฟังนะครับ ใช้งานได้ปกติ
อันดับหนึ่งด้านประกันภัยรถยนต์และรางวัลคุณภาพ
เสียบยูเอสบี
เจ็ดปีจากคปภ.ซื้อเลยที่
ก็ตรงนี้นะฮะ
ดับเบิลยูดับเบิลยูดับเบิลยู
โอเคครับผม ต่อไปฟังเสียงห้องเครื่องนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กัน สตาร์ทแล้วนะครับ ตอนนี้ อย่างที่แจ้งไปครับ เครื่องยนต์เดินเรียบนิ่งเงียบนะฮะ ไม่เขกไม่อาย เสียงเครื่องนิ่มมากนุ่มมากครับ ดูครับ นี่ฮะ เครื่องดีมากคันนี้ คุ้มครับ ได้แม็กซ์สวยๆ ได้เครื่องยนต์แน่นๆ ทนทนคุ้มๆเลย เห็นไหมครับ ไม่มีอายเลยนะฮะ ไม่มีอาย ไม่มีควันเลยครับ เห็นไหมครับ เครื่องแน่นมาก นิ่มมาก นิ่มอย่างกับรถใหม่เลยครับ คุยอีกแล้วผม <laughs> แต่ว่ามันนิ่มจริงๆ มาลองดูได้ครับผม เอ่อ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ซีซี นะครับ แรงม้าอยู่ที่ แปดสิบเก้า แรงม้านะฮะ เครื่องยนต์ สอง แอล ของ Toyota นะครับ Hilux Mighty-X โปร่งหลังนะครับ โมเดลเยีย หนึ่งเก้าเก้าหก สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับผม เอกสารครบเล่มพร้อมโอนภาษี หกห้า นะครับ คันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่แจ้งเลยนะครับ รวมล้อแม็กสวยๆของเวลนะครับ แค่แม็กก็คุ้มแล้ว แม็กนี่ก็ สองหมื่น อัพแล้วนะฮะ แค่แม็กก็คุ้มแล้ว ราคานี้อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ขอราคานี้เลยพร้อมแม็กจัดทรงให้สวยๆเลยนะครับ รวมถึงโอนเข้าชื่อ โอนกรรมสิทธิ์เข้าชื่อให้ผู้ซื้อให้เรียบร้อยเลยในราคาที่คุณจ่ายเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ถึงแสนนะครับผม โอเคครับ ท่านใดสนใจโทรหาผมได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนอง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกล แวะมาดูได้มีบริการจัดส่งนะฮะ ค่าจัดส่งคิดตามระยะทางนะครับ โทรสอบถามโทรคุยกันได้ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะดูภาพนิ่งนะฮะ ภาพนิ่ง โอ้โห ผมถ่ายไว้เยอะเลย สี่สิบห้าสิบ กว่ารูป เข้าดูใน Facebook ส่วนตัวของผมได้นะครับ Facebook เอกอุบลรถสวยรถบ้านจากเจ้าของโดยตรงนะครับผม เข้าดูได้ครับ มีภาพนิ่งให้ชมด้วยนะครับผม อ่า อีกช่องทางหนึ่งก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง นะครับ ติดต่อได้หลายช่องทางนะครับ อ่า โอเคครับ สวยครับ สวย เก่าๆ แต่สวยนะฮะ มันได้แม็กเข้าไปนี่มันแมทเลยนะฮะ อ่า เพิ่มเติมนิดนึงครับ สำหรับท่านใดที่ไม่อยากได้แม็กนะฮะ อยากได้แม็กเป็นขอบ สิบห้า หรือว่าแม็กเดิมที่ไม่ใช่ทรงนี้นะฮะ ถ้าเอาแม็กเดิมผมสามารถปรับเปลี่ยนให้ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญราคามันจะลงอีกนะครับ ถ้าไม่เอาแม็กลดทันที หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไม่เอาแม็กลดทันที หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โอเคครับ ตามนั้นครับผม อ่า สนใจโทรหาผมได้นะครับ อยากเป็นเจ้าของ สนใจอยากเป็นเจ้าของ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง โทรหาผมเลยครับ เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนอง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเอกอุบลรถสวยบนช่อง YouTube Channel ไปด้วยนะครับ เผื่อมีรถใหม่ๆ คันใหม่ๆเข้ามา เดี๋ยวผมอัปเดตคันใหม่ คลิปใหม่ให้ดูนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้ด้วยละกัน สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้า สวัสดีครับ